สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นีโอ and วีว่า
กันนะ
Channel นะคะวันนี้
แล้วก็ไม่กัน แล้วก็ไม่กัน
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันลูก
ไปแต่เตอร์ค่ะ
วันนี้เราจะไปตัดต้นกล้วยมาสอนทำม้าก้านกล้วยกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเลย
ไปกันเลย
เราหนึ่งก็ต้องเริ่มจากไปตัดต้นกล้วยก่อน
เอาอย่างเช่
นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆบ้านของเรา จะมีปลูกข้าวอยู่ทางขวามือ ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะน้องๆ แวะมาดู ทุ่ง ทุ่งอะไร ทุ่งดอกผักบุ้ง ทุ่งดอกผักบุ้งใช่ไหม มีดอกอัญชันด้วยนะคะน้องๆ มาดูใกล้ๆเลย นี่ใครไม่เคยเห็นดอกอัญชัน ว้าว ดอกอัญชัน นี่คือต้นอัญชัน
然后呢，小羊哦呢，小羊哦呢的。
ตอนนี้นายก็จะตัดก้านกล้วยให้แล้วนะคะ น้องๆต้องระวังนะ มียาง ยางกล้วย
มันมีมันไม่มีล่ะ
มันเป็นยางกล้วย
มันทำไมถึงไม่มีล่ะทำไมอ๋อไม่อยากให้มันมีครับ
โอ้ไม่อยากให้มียางเหรอลูก
ใช่ครับ
มันมียางอยู่แล้วเพราะมันเป็นเอาสามอันก็พอพี่แพง
อันนี้อ่ะ
โอเค
ตอนนี้เราก็ได้ใบก้านกล้วยแล้วนะ
แค่ว่า เขาออกไปหรอ
ชึ่งดึงป่ะ
ไป หลังจากที่เราได้ก้านกล้วยแล้วเราก็กลับบ้านกัน กลับบ้านไปทำอะไร
จับได้ใช่ต้องพ่อจับได้ด้วยไม่ใช่ใช่ใช่
ไปทำอะไรนะ
ใช่ใช่
ไปทำม้าก้านกล้วย
มามาใช่ใช่
นีโอ ใบไม้สีอะไร
สีโกโก้โกโก้
เฮ้ย
โอ้อันนี้สีอะไร
สีอะไรลูก
สีโก
สีเขียว นีโอ อันนี้สีอะไรลูก
สี สีฟ้าสีฟ้า
ไม่ใช
อันนี้สีอะ
สี
่
ไร
ฟ้าสีฟ้าทั้งหมดเลย
เราต้องตัดออก ให้มันเป็น ชึบอย่างนี้
ถ้าผู้จะตัดนะคะ
ไม่ต้องตัด ตัดใบมันออกก่อน
ถ้าผู้จะตัด
ให้ผู้ใหญ่ตัดนะคะ ต้องตัดใบออกก่อนการทำม้าก้านกล้วยเนาะ ทำให้มันไม่มีใบ จะได้เป็นก้านกล้วยใช่ไหม
จะตัดเปิด
ก็อ้วกแล้วก็ตายเหนื่อย เหนื่อยจัด
แล้วเราก็เอาตรงปลายมันทิ้งปลายมันไว้จะได้เป็นหางของม้า ตอนนี้เรากำลังทำม้าอยู่นะ
มามาเยอะ
นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นหางม้า ตรงนี้เป็นหางม้า
จะได้จะได้จะได้ ตักของมาเหรอแม่
ตัดให้มันเป็นม้า
ตักให้มันเป็นมามาไม่ชอบเป็นเนี่ย
นี่ อันนี้เป็นหางของม้า
แล้วทำไมหายาวมากอ่ะ
ตัดสองด้าน ได้หัวม้าแล้ว
คือหมาเลย
นีโอ ได้ม้าแล้วค่ะ
เอาไปเสียบตรงไหน
เอา
เฮ้ย
นี่จะต้อง
โอ้ แม่มีปืนให้โอด้วย มาสิ ทำปืน
อามาหยุดก่อน
อามาหยุดกัน ทำปืน
มากระดาษมาเกะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำปืนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้
ฮ่าฮ่าฮ่า
หมีดใหญ่เหลือเกิน
เอามาเป็น
พอละ
อ้าฮะเลย
ทำแบบนี้นะน้องๆ ให้คุณแม่ทำให้ ทำปืนจากมาจากต้นกล้วย
ยีปุ่นก็ชักแล้วก็รอแล้วก็ยีประตู
อ้าว ได้แล้ว ได้ปืนสามอัน หนึ่งอ่ะโอ้มาสู้กัน ยิงอย่างนี้ลูกไม่ใช่ อีกด้านหนึ่งลูก หนึ่งสองสาม อ่ะโอไปยิง อ่ะไปยิงใส่ข้าวตังเลยอ่ะอ่ะโอจับทางนี้ลูก อ่ะโอจับทางนี้ แล้วไปยิงใส่ข้าวตัง
นี่เหรอ
นี่เอาอันนี้เอาอันนี้ลูก
อันนี้
เออ อันนี้ให้แม่ โอยิง ยิงอีกด้านหนึ่งลูก
ได้นี่หรอ
ยิงไม่ถูก ยิงได้
ได้ ได้นี่หรอ
เบอร์ข้างไหนโอถนัด
เออ
โอ้โห
ฟาดนะ
มาเลย จ้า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 จ้
บ้านไม่เก่ง
ไม่
ยิงไปเลย นอนยิงเลยนอนยิงเลยนอนยิงเลยยิงกันพี่เพลงอ่ะเพลงก็จะนอนยิงเหมือนกัน
วันนี้เราก็ได้ปืนกับม้าก้านกล้วยนะคะ แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เล็กก็ต่อ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เล็กก็ต่อบ๊ายบา
ยโอ้สวัสดีกันสวัสดีค่ะ
ย ญี่ปุ่นเชปอ
จ้า
ญี่ปุ่นต่อญี่ปุ่นใช้วิธี
<laughs>
เด็กก็จุ่ม
ถ้า ถ้าชอบก็กด subscribe นีโอ and วีว่า Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ
เล็กก็ต่อ
ลูกไปหมดแล้ว